สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาในสเปอร์ Career Mode ผมจะพาสเปอร์ได้ถ้วยนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่ม UCL Knockout กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเนี่ยเรามีเกมพรีเมียร์ลีกง่ายๆ 4 เกมที่เราต้องเล่นก่อน เกมนี้มาเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เราก็สามารถที่จะซิมข้ามเกมนี้ไปได้เลย เพราะมันชิวๆอยู่แล้ว และนั่นแหละครับ 3-2 นะ เสียวอยู่เหมือนกัน เกมต่อมาเรามาเจอนอริชนะครับ แล้วเกมนี้เราก็ชนะ 2-0 ไปเช่นเดียวกัน คราวนี้เรามาเจอกับวูฟนะครับผม เราได้ corner อยู่ทางฝั่งขวานะครับ มุมนี้เป็นมุมดีมากเลยที่จะเปิดมาให้ออซิเมนมง โอ้โห มงพุ่ง มากเลยนะครับ แล้วโกก็พุ่งเหมือนกัน โจเซซาเซฟสวยครับ แต่ว่าเขาจะเซฟลูกนี้ได้หรือเปล่า แล้วซอนฮุนมินหายไปไหน ซอนฮุนมินหายไปไหน โดนเปลี่ยนตัวออกแล้วอ๋อไม่ใช่ ซอนฮุนมินนะครับ จะเป็นคนสังหารจุดโทษของเรา ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะว่าดูการเขายิง ดูการที่เขายิงจุดโทษสิ จะให้เปลี่ยนได้ไงแบบนั้นอ่ะ การบุกของเรานะครับ ซอนเลี้ยงเข้ามาสวยมาก แล้วจ่ายให้ออซิเมนหลุดมาลองชิป ไม่รู้ว่าล้ำหน้าหรือเปล่า ชนคานสรุปว่าล้ำหน้านะครับ เปิดมุมของวูฟบ้างนะครับผม วูฟจะตีเสมอได้หรือเปล่า ได้ขึ้นโมง แต่ว่าลูกนั้นมันไม่ไปไหนเลย ถ้าเราเปิดเตะมุมบ้างนะครับ เจมส์แมดิสัน ออซิเมนยืนอยู่โล่งๆคนเดียว แล้วก็คราวนี้โมงเข้าไปจนได้ครับ จะมีคนยืนอยู่ตรงเส้นกันประตู ก็กันไว้ไม่ได้ครับ ลูกนี้ ไม่มีใครกันออซิเมนเลยนะ ดูดิ ดูดิ ออซิเมนยืนอยู่คนเดียว บูง จริงๆก็ไม่ใช่คนเดียวแหละ แต่ว่าใครเขากันลูกเตะมุมแบบนี้กันถามจริง รักกันจังเลยนะทีมวูฟอะดูปู๊เจมส์แมดิสัน จ่ายมาให้เวลีสนะครับเพิ่งกลับมาจากการยืมตัวไม่ล้ำหน้าลูกนี้ยิงจอจอไม่เข้า โอ้โห น่าเสียดายนะครับ จะเป็นประตูแรกอยู่แล้วนะสำหรับเวลีสเพิ่งกลับมาจากการยืมตัวหลังจากที่เราเสียคาริมเอเดเยมี่ไปใน EP ที่แล้วนะครับ เอาเราทีมเราโดนใบแดง วูฟบุกมาในนาทีสุดท้ายน่าจะทำอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่นี่ครับ โรเมโรแย่งบอลไว้ดีครับ แล้วก็จบเกมนะครับผม คือมันแปลกมากเลยทุกคน เพราะว่าถ้าเราโดนแบนใน โดนใบแดงในโหมดไฮไลท์ใช่ป่ะ มันจะไม่โดนแบนครับปกติโดนใบแดงเนี่ยจะได้โดนพัก 1 เกมหรือ 3 เกมใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าโดนใบแดงในโหมดไฮไลท์เนี่ยมันไม่โดนเลยสักเกม เกมสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเจอ UCL Knockout เกมแรกนะครับ เจอกับ เซาท์แฮมป์ตันนะ ผมพักผู้เล่นคนสำคัญสำคัญดีกว่า หวังว่าการพักผู้เล่นในคราวนี้มันจะไม่ทำให้เราแพ้ เซาท์แฮมป์ตันนะ บอลยาวมาที่อีคังอินนะครับ มงต่อไปให้เบนเนนจอห์นสัน กลับมาที่คังอิน กิฟซอย ทำอะไร ยังได้บอลอยู่ คูไมเนอร์ ล็อกเข้าขวาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับทีมเรา เปิดมุมเข้ามาให้เวลิสขึ้นมงโดนเคลียร์ออกจากลายครับ โอ้โห โดนเคลียร์ออกจากลายอีกแล้ว เมื่อกี้มงดีมากเลยนะ ตัวยังสูงอะ่ะ เปิดบอลยาวคราวนี้มาให้เบนเนนจอห์นสัน มาให้เวลิส ต่อมาให้มอร์แกนกิฟซอยหลุดเดียว แต่ล้ำหน้าครับ โอ้โห แต่ว่าได้จุดโทษในนาทีที่ 36 นะครับใครจะเป็นคนยิง เบลิสจะเป็นคนยิงนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าชุดนี้ใครยิงดีนะครับเป็นตัวสำรองหมดทั้งทีมผมส่งไปทางขวาโอ้โหยิงดีซะด้วยสิครับประตูแรกของเขานะครับ กับเราหลังจากไปยืมตัวมา2ฤดูกาลได้ฟรีคิกลุ้นประตูตีเสมอของเซาท์แฮมป์ตันนะครับในนาทีที่ 80 แต่มันอยู่ไกลอยู่นะเขาต้องเปิดลูกนี้เข้ามาแล้วก็ชิปข้ามมาโดนใกล้ขึ้นโมงนะครับผม แต่ว่ามันหลุดประตูออกไปแล้วก็จบเกมครับเราชนะ 1-0 จากลูกจุดโทษหลังจากเกมพวกนั้นนะครับทำให้เราทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 6 แต้มนะครับเราเก็บได้ 12 คะแนนเต็มนะแต่แมนซิตี้ยังเล่นน้อยกว่าเราอยู่ 1 เกมนะครับถ้าแมนซิตี้ชนะเกมที่มีอยู่ ในมือเนี่ย ก็จะขึ้นมาเป็น 57 แต้มนะครับก็จะตามเราแค่ 3 แต้มแต่ก็เรื่องนั้นมันสำหรับอนาคตครับตอนนี้เราอยู่ที่ 1 แต่สำหรับปัจจุบันก็คือเรื่องนี้เลยครับเรามาเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับผม เกมนี้ถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับรอบน็อกเอาท์จะไม่ยากเกินไปนะผมว่าอ๋อเราไบเออร์เลเวอร์คูเซนได้บุกขึ้นมาก่อนจะจ่ายตัดเข้าไปแต่โดนเราตัดไว้ได้นะครับแล้วเขาก็ยิงแล้วเราก็บล็อกไว้ได้อยู่ดีแต่ว่าเขาก็ยังได้บอลอยู่ครับแล้วก็ลองยิงแล้วเราก็บล็อกอีกแล้วโอ้โหบล็อกเก่งจังเลเวอร์คูเซนขึ้นมา โจนาธานเดวิดยิงลูกนี้ตรงตัว วิคาริโอแล้วก็รับบอลสองไว้ได้ครับ เจมส์แมดิสันทิ้งบอลไปให้ออซิเมนเดียวเดียวกันโอ้โหจับดีมากครับผมไม่คิดว่าเขาจะจับได้แต่ว่าโอ้โหต้องยอม เถอะแบบนั้นอ่ะอุตส่าห์ทำได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมาได้บุกอีกรอบนึงแมดิสันยิงไกลตรงตัวครับโอ้โหเซฟดีด้วยเปิดมุมวันเดอร์เวนล้อมงวันเดอร์เวนมงเลยคานไปนะครับไม่ค่อยเห็นคนนี้มงเท่าไหร่กูลูเซฟสกี้โอ้โหมีพื้นที่ คล้องจองกันด้วยคีกี้โอ้โหโดนแย่งกลับมาได้อย่าทำออก แมดิสัน ออซิเมน มาเร็วคูเซนได้บุกขึ้นมาก่อนหมดครึ่งแรกนะครับได้โปรดอย่าเสียบอลก่อนอย่าเสียประตูก่อนหมดครึ่งแรกแล้วเราก็เสียประตูไปนะครับให้ไปก่อนจบครึ่งแรกเลยโอ้โหงานครึ่งหลังก็ลำบากอย่างเงี้ยโอ้โหครึ่งหลังมาก็ไม่ต่างอะไรกันครับมีคนวิ่งผ่านมาหมดทุกคนเลยแล้วก็ได้ยิงออกไปนะครับวิคาริโอต้องเซฟ โอ้เกมนี้ดูไม่ดีเลยนะเนี่ย เปิดมุมมงออกหลังเปิดมุมมาอีกรอบหนึ่งนะครับเขาได้มง มันเลยไปไกลเลยเปโดปาโลมาให้ออซิเมนสวยมากครับออซิเมน จะหลุดแล้วออซิเมนมาให้แมดิสันจ่ายเกินหลังไว้หน่อยไหมโอ้โหยิงโคตรดีนะครับไม่รู้ว่าเขาเซฟได้ไง โอ้เราไปจ่ายบอลอย่างนั้นเสียบอลตรงนี้โอ้ดีที่เราบล็อกไว้ได้นะครับโอกาสสวน ซอนฮุนมิน วิ่งไปแล้ววิ่งไปทางซ้ายมือนะครับเขาไม่เร็วเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะโอ้เราก็จ่ายไม่ดีนะครับจ่ายสวยครับออซิเมนมาทางฝั่งขวาตัดเข้าในสวยมากโอ้โหแต่บอลยาวไปหน่อยแต่เราเพสต่อโอ้โหเพื่อนโอกาสบุกครั้งสุดท้ายจะมีไหมไม่มีนะครับเกมแชมเปี้ยนลีกน็อกเอาท์เกมแรกของเรา เราบุกมาแพ้ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 1-0 นะครับ ตอนแรกผมบอกว่าเกมนี้มันจะไม่ยากเท่าไหร่ เป็นไงล่ะ พักจากเกมถ้วยหนึ่งมาเล่นอีกถ้วยหนึ่งนะครับ Emirates FA Cup นะ ถ้วยนี้เราก็ต้องการครับ หลังจากพลาด คาราบาวครับไปนะ บุกขึ้นมาเวลิสหน้าประตูโล่งๆ โอ้โหยิงเข้าไปเบาๆ แต่ว่าแม่นๆนะครับ เสียบเสาเข้าไป นี่แหละครับสาเหตุที่ผมไม่ต้องซื้อกองหน้าคนใหม่หลังจากเดมี่หนีไปนะครับ เพราะเรามีเวลิส เด็กของเราเองนี่แหละทางอินหลุดมานะครับ จ่ายผ่านฟากมาให้เบรนแดนจอห์นสันไม่รู้มาถึงได้ไงเบรนแดนจอห์นสันเลี้ยงแล้วก็เสียบอลได้ไงจานเรายังครองบอลอยู่เลยโห วางบอลไปให้อีคังอินสวยมากนะครับ แต่จับบอลไม่ดีเท่าไหร่เวลิสใหม่โอ้โหจ่ายสวยแล้วก็จับสวยอีกคนหนึ่ง2ประตูโดยเวลิส โอ้โหไอ้นี่มันโหดจังวะทำไม เราไม่เห็นมันต้องไปซื้อกองหน้าใหม่เลยไม่เห็นต้องซื้ออเดมี่มาตั้งแต่แรกหาแฮตทริกให้ตัวเองยิงไกลเลยครับโอ้โห โดนบล็อก ต้องทดสอบ กองหลังของชุดนี้บ้างนะครับกองหลังดาวรุ่งของเราทั้งหลาย ว่างั้นโอ้โหเข้าบอลพลาดยังไม่เสียบอลประตูเซฟไว้ได้อย่างเหลือเชื่อมีคังอินเลี้ยงเข้ามาถึงสุดปลายเส้นจะเปิดบอลเข้ามาจับบอลอะไรวะนะวันนี้หลุดเดียวอีกแล้วครับแต่คราวนี้ไม่มีเพื่อนมาให้ส่งให้เลยก็เลยเลี้ยงไปเองเลยเพื่อนตรงกลางก็ไม่มีตัดเข้าใน มาให้เวลิสโอ้โห ไม่แทนที่จะวิ่งเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้ประตูแล้วแหละแทงลูกนี้ไม่รู้ล้ำหน้าหรือเปล่านะครับเวลิสหาประตูแฮตทริกให้ตัวเองโดนติดบล็อกโอ้โหต้องทำยังไงถึงจะได้แฮตทริกแล้วทำไมกองหลังเราไปยืนอยู่ตรงนั้นว่าเอนดิก้าทำไมยืนลึกจัง มา เราขี่เอาแกงกันไว้ได้ครับโอ้โหโชคดีไปคอร์เนอร์เวลิสได้ขึ้นมงโอ้โหตรงตัวประตูขนาดเขาจับพลาดแต่ก็มีคนยืนบังลายไว้ให้แต่ก็ไม่เป็นไรครับ2-0นะครับผมชนะสโต๊กซิตี้ผ่านเข้ารอบ FA ครับรอบต่อไปแล้วทำไมแฟนเราดูแบบไม่ค่อยดีใจกันเลยวะอะไรวะนะดูไอ้หนุ่มคนนี้จากอาร์เจนตินาสักก่อนครับลง3นัดยิง3ประตูนะครับผม สุดยอดจริงๆเกมต่อมาเรามาเจอกับเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกนะครับไปเยือนเขาลูกเตะมุมของแมดิสัน โอกาสแรกของเราในเกมเปิดเข้ามาโรเมโรได้ขึ้นมงแล้วเป็นประตูครับโอ้โหโรเมโรพุ่งมามงอย่างกับซูเปอร์แมนเลยนะครับเมื่อกี้ จริงๆเมื่อกี้เหมือนจะเปิดมาให้ออซิเมนนั่นนะบอกเลยว่าลูกเปิดของแมดิสันนี่มันดีจริงๆนะครับเล็งเข้ามาที่ ออซิเมน แต่ว่าโรเมโรโอ้โห ซูเปอร์แมนมงเข้าไป ไม่มีใคร รู้อ่ะไม่มีใครคิด ว่าจะมาถึงแล้วก็ชนไอ้หน้า ชนหน้าไอ้คนนี้เข้าไปด้วยนะครับบีเลี้ยงบอลเข้ามาสุดปลายเส้นเห็นซอนโล่งๆซอนยิงอุ้ยหลุดออกไปได้ไงซอนบอลยาวไปวิคาริโอออกมาอีกแล้วครับแต่คราวนี้เซฟได้แมดิสันพาบอลขึ้นมา แมดิสันพาบอลขึ้นมายังไม่รู้ว่าจะจ่ายให้ใคร สรุปมาให้คูลูเซฟสกี้นะครับ คืนไปที่แมดิสัน แมดิสันเห็นออซิเมนยืนอยู่โล่งๆคนเดียวจบสกอร์ได้สำเร็จครับ2-0 เวลามาเปิดเข้ามายิงโมงต่อจอนะครับ บล็อกไว้ได้ ไม่ใช่เซฟด้วยบล็อก เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหแล้วเสียจุดโทษในนาทีสุดท้ายนะครับ ใครไปทำอะไรให้มันเสียจุดโทษวะเนี่ย ไหนดูดิวิคาริโอ เจอกับ มุยนี่ไง เซฟไปได้ครับอันเดรซิวายิงดีนะเมื่อกี้บอกเลย แต่ว่าเราเซฟดีกว่าไงประเด็นนะทำให้จบเกมเราได้ clean sheet นะครับ ชนะไป 2-0 ก่อนที่จะไปเจอเลเวอร์คูเซนอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็มาเจอกับ Nottingham Forest อีกรอบหนึ่งนะ สำหรับเกมนี้ผมก็จะให้ซอนพัก จริงๆผมก็จะให้ทุกคนพักนะครับ เกมนี้เจอกับ Nottingham เราก็ชนะไป 3-2 ครับ เกือบเสมออยู่เหมือนกันนะ กิฟส์ไวท์ยิงไป 2 แล้วก็แมดิสันยิงไปอีกหนึ่งนะครับ ก็คือว่ากองหน้าเราไม่ต้องยิงนะครับ กองกลางเรายิงหมดเลย และนั่นจะเรียกกำลังใจให้เรามา สู่เกมนี้ครับสเปอร์ vs Leverkusen ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ทุกคนรอบ 16 ทีมสุดท้ายเราตามหลังอยู่ 1-0 นะ แต่ว่า ในเกมนี้เนี่ยเราได้เล่นที่บ้านของเราอันนั้นคือเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งเลย นะครับ เริ่มเกมเคลียร์บอล ถ้าแพ้เกมนี้ก็คือ เส้นทางแชมเปี้ยนลีกของเราคือหมดหวังแล้วนะลูกาโมดริชเห็นโอ้โหออซิเมนทำท่าจะวิ่งผมเลยกดส่งให้ออซิเมนแต่มันโดนหลอกอ่ะ โดนทีมตัวเองหลอกเนี่ย corner ของเลเวอร์คูเซ่นเล่นกันสั้นๆเขี่ยออกไปได้ corner อีกรอบนึง เขี่ยออกไปได้โดยโมดริชนะครับ corner รอบที่ 3 ติดต่อกัน โมดริชแย่งคราวนี้ไม่ออกครับสวนบอลกลับไปเลย เฮ้ยผมเห็นปุ้มเอาผมไม่ทันทำออก โอ้ยโดนบุกขึ้นมาอีกแล้วนะครับเขาได้ยิงแต่ออกไปไกลเลยบอลแทงมาให้เลยเลคูเซ่นไม่รู้จะคอสหรือว่าจะยิงนะเมื่อกี้เราโดนบุกหนักมากเลยนะครับ ถ้าเราอยากชนะเกมนี้เราต้องหาประตูตีเสมอเร็วๆเนี่ย โดนบุกอย่างนี้มันไม่ได้ แมดิสัน คราวนี้ออซิเมนวิ่งจริง ออซิเมนหลุดกองหลังมาได้แล้วก็ยิงโอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับประตูตีเสมอประตูขึ้นนำในเกมนี้แต่ว่าตีเสมอใน2เกมนะครับรวมๆกันแล้ว1-1นะครับโดยวิกเตอร์ออซิเมนไม่รู้ผ่านกองหลังเขามาได้ยังไงนะครับแต่ว่าเขาทำได้ ดูดิเนี่ยโอ้โหใช้พละกำลังนะครับ พละกำลังมาจากไหนก็ไม่รู้นะอีกคนหนึ่งตัวอย่างบึก แล้วก็จบสกอร์แบบไม่พลาดครับระดับออซิเมนจะขออีกสักประตูก่อนหมดครึ่งแรกได้ไหมโอ้โหโมดริชเลี้ยงไปเข้าเท้าเขาเฉยเลยนะ แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับ เสมอนะสกอร์รวมเสมอกัน 1-1 แต่ว่าโมเมนตัมแมตช์นี้มันอยู่ที่ของเราครับเรายิงไปได้แล้วแล้วก็ แฟนบอลก็อยู่ในบ้านเราครับ ผมเชื่อว่า comeback เนี่ยไม่น่าไกลเกินเอื้อมมาเลยกาบี้โอ้โหโดนเบียดโดยซาลิบามาทำอะไรอยู่ทีมนี้วะเนี่ยโกเขาเปิดพลาดนะครับ เราได้บอลอยู่ตรงนี้กาบี้ ออซิเมน เห็นแมดิสันแมดิสันหลุดยิงโอ้โห เซฟได้ไงก็ไม่รู้นะครับเซฟดีมากเลยแมดิสันยิงแบบสุดๆแล้วอะทำอะไรดีกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเอาเราแย่งได้ครับกาบี้เปิดเข้าไปให้ออซิเมนผมไม่ได้จะทำแบบนี้มองคืนมาให้แมดิสันแปรจอจอครับโอ้โหผมทำอะไรก็ไม่รู้ผมกดมั่วไปหมดเลย 2-0 นะครับผมออซิเมนไม่ล้ำหน้าได้ยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ คราวนี้เป็นฝ่ายออซิเมน assist ให้แมดิสันบ้างนี่นะครับกาบี้แย่งบอลได้ดีเปิดมาไม่ล้ำหน้านะครับแตะแล้วก็มงคืนมงโคตรดีนะ แล้วแตะให้ตัวเองมงโอ้โหโคตร world class เลยผู้เล่นคนนี้ กาบี้อยู่ทุกที่ในสนามจริงๆครับกาบี้มาให้ออซิเมนไม่รู้ล้ำหน้าหรือเปล่ายิงเข้าไปแล้วแต่ว่านั่นแหละครับล้ำหน้า เอาแล้ว เอาแล้วครับ ไบเออร์กำลังใจยังไม่หมดนะครับเลเวอร์คูเซ่นเข้ามา ถ้ายิงเข้าคือเสมออยู่นะครับ แล้วก็กันไว้ดีครับเปโดโปโลแต่ว่าเป็นเตะมุม ต้องการลูกเตะมุมนี้ดีๆนะครับเปิดมุมเข้ามา เขาได้มงโอ้โหชนคานบอล rebound เขาได้มงอีกรอบนึงวิคาริโอทำได้ยังไงคุณทำได้ยังไงครับวิคาริโอโอ้โหอย่าเพิ่งดีใจกันขนาดนั้นเพื่อนเรายังไม่ชนะเลยเพื่อนใจเย็นๆมา เราเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับเอา กองหลัง3ไปเลยจะได้กันได้ดีๆนะครับคอร์เนอร์ เปิดเข้ามาเปิดมาไม่ดีแต่เขาได้โมงวิคาริโอต้องต่อยมันออกไปโอ้โหแล้วเขาประตูขึ้นมาแล้วอ่ะนาทีที่88เองประตูขึ้นมาแล้วเปิดมาลูกนี้ไม่ดีครับไป อีคังอินได้บอลโอ้โดนเสียบอย่างนี้โอ้โหต้องใบแดงแล้วไหมต้องใบแดงแล้วไหมแบบเนี้ยเพราะว่าเมื่อกี้เราสามารถวิ่งไปยิงได้เลยนะครับเพราะว่าประตูมันโล่งนะแต่เขาไม่โดนใบอะไรเลยเหรอโอ้โหถามจริง ไม่เป็นไรครับเหลือเวลาอีก2นาทีเราสามารถถ่วงเวลาได้โดยการให้บอลมาอยู่ที่วิคาริโอนะครับผม แล้วก็ น่าจะ จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรา comeback สำเร็จนะครับเล่นในบ้านตัวเองชนะ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปได้ 2-1 นะคะแนนรวม ผ่านเข้ารอบต่อไป โอ้โหนัดแรกในแชมเปี้ยนลีกยังหนักหนาสาหัสขนาดนี้แล้วนัดต่อไปมันจะเป็นไงวะเนี่ยแล้วทีมที่ผ่านเข้ารอบไปนะครับโอ้ยอาร์เซนอลเพื่อนรักตกรอบเหรอโดยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ก็แพ้ไป 2-1 เราจะไปเจอดอร์ทมุนด์นะโอ้ยูเว่อีกแล้วอ่ะยูเว่ชนะเรอัลมาดริดนะครับผมคาบ้านเลยเรอัลมาดริด บาร์เซโลนาก็คาบ้านแต่ว่าผ่านเข้ารอบไปนะครับPSG โอลิมปิกมาร์เซย์ก็ชนะบาเยิร์นมิวนิกนะ โมนาโกแล้วก็เบนฟีก้าผ่าชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหแมนซิตี้ได้กลุ่มได้ง่ายอีกแล้วขนาดได้เบนฟีก้ายังแพ้เลยโอ้โหคิดดู ผมว่าอยากไปเจอใคร โมนาโกมากที่สุดนะครับผม ไม่ก็เบนฟิก้า กลับมาในถ้วยอีกถ้วยหนึ่งนะครับที่เราลุ้นอยู่เหมือนกัน Emirates FA ครับนะครับผม เกมนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับแล้วเราก็ชนะไปชิวๆ 3-1 นะโอ้เวลิสยิงได้แล้วครับ2ลูกเลยนะ โอ้โห อีกแล้วเหรอ แมนยูอีกแล้วเหรอ ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าผมหมายถึงอะไรไปดู EP ที่แล้วนะครับ เราเจอแมนยูไปประมาณ 3 รอบมั้งใน EP ที่แล้ว EP หวังว่าเราจะเอาความแค้นจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เขาน็อกเราออกจากคาราบาวครับนะ จริงๆเราก็ล้างแค้นไปแล้วรอบหนึ่งนะ โดยการน็อกเขาออกจาก FA ครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้สึกสะสมเลยครับ ยังไม่รู้สึกสะใจนะครับ ก็ต้องมาเอาชนะเขาในพรีเมียร์ลีกให้ได้อีกรอบหนึ่ง ผม drop ซอนฮุนมินเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ซอนฮุนมินคนเดิมอีกต่อไปอ่ะ คูลูเซฟสกี้ดวลกับลูกชอนะครับ เอาลูกชอหนีไปถลายไปไหนเนี่ย จะจ่ายให้กับมอสซิเมน แต่ว่าไม่รู้กันนะเมื่อกี้ โอ้โห น่าเสียดาย โอ้โห ปอโลสกัดแรชฟอร์ดอยู่คาตีนเลยนะครับผม แล้วก็เห็นพื้นที่ของออซิเมน แต่บอลดีนะครับ โอ้โห มาให้แมดิสัน ติดบล็อกแล้วก็ล้ำหน้าโดยออซิเมน โอ้โห เมื่อกี้ผมน่าจะแตะไปทางอื่นเหรอ เจมส์แมดิสัน พาบอลขึ้นมาแล้วมีพื้นที่ไม่มีใครจะคิดจะการแมดิสันเลยเหรอ โอ้ แล้วก็ว่าจะส่งให้ออซิเมนนะครับ แต่ว่ามีผู้เล่นแมนยูมาขวางไว้เต็มเลย อ๋อ ลูกชอทำอะไร ลูกชอทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เสียบอลอยู่ตรงนี้ ออซิเมนไหลมาให้ลีคังอินยิงงูข้ามคาน อุตส่าห์ให้โอกาสลงแทนซอนฮุนมินนะครับ อีคังอินยิงด้วยขวาเท้าไม่ถนัดนะ แล้วก็จะทำบอลข้ามคานออกไปเลย ไม่เป็นไรครับ การให้โอกาสก็คือต้องให้โอกาสครับ ถึงแม้ว่าเขาจะพลาด แอนโทนีเลี้ยงเข้ามาแล้ว วันเดอร์เวน อย่าบอกนะว่า วันเดอร์เวนอีกแล้วครับ วันเดอร์เวนอีกแล้ว ทำให้เราเสียจุดโทษกับแมนยูเนี่ยครับ โอ้ แล้วก็เดาผิดทางนะครับ โดนนำก่อนเพราะจุดโทษอีกแล้วครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันฟาวยังไง ทั้งที่ผมแบบโดนบอลนะครับ แอนโทนี่คือปัญหาจริงๆครับ แมดิสัน โอ้โห จับบอลสวยพักอกดี แมดิสันยิงเอง ลูกนี้ โอ้โห ตีเสมอได้ทันทีครับ เจมส์ แมดิสัน แต่งบอลเองโคตรโหดนะครับ จ่ายก็ดีจากคูลูเซฟสกี้นะครับ เอาแล้วมีคนหนึ่งเดินนิ่งเลย เอามีคนหนึ่งในทีมเราเดินเฉยเลย ไม่มีใครไปดีใจ ไอ้ไม่ไปดีใจกับเขาหรอ ดูแมดิสันนะครับ เฮ้ย เราอย่าเสียบอลคืน เราอย่าเสียบอลประตูกับทันที โอ้โห ดูแย่งจากมาคัสแรชฟอร์ด ลูเชฟสกี้ มีพื้นที่วิ่งเข้าไปครับ มีพื้นที่วิ่งก็วิ่งเข้าไปเลย วิ่งผ่านอาราบามา มาให้กับเจมส์แมดิสันสั้นๆ คืนมาให้เปโดปอโลเปิดมา โอ้โห เอาหน้าถึงก่อน ออซิเมนนะ แล้วก็จบครึ่งแรกไปครับ เสมอ 1-1 มาคัสแรชฟอร์ดขึ้นมา ลองยิงไกล โอ้โห หลุดไปนู่นเลยเพื่อน แทนที่จะส่ง มีคังอินได้บอลนะครับ โอ้โหหลอกสวยจ่ายมาให้ออซิเมนออซิเมนล็อกแล้วก็ยิงติดบล็อก ทำดีครับทำดีเริ่มทำมาสวยแล้ว เปิดมุมเข้ามาโดยแมดิสันออซิเมนมงมีคนยืนอยู่ตรงเส้นอีกแล้วครับโอ้โหออซิเมนมงดีทุกรอบ แต่ว่าเขาก็มีคนยืนกันที่ธงทุกรอบที่ธงอะไรวะที่เส้นเข้าประตู แมนยูขึ้นมาหาประตูชัยนะครับผมไม่อยากเข้าบอลเลยเพราะว่าเข้าบอลแล้วมันจะเสียจุดโทษนะครับ เนี่ยไม่เข้าบอลแล้วเขายิงได้นะครับแต่ว่าโชคดีที่ ประตูเรา โคตรโหดโคตรเก่ง สอนว่าไงเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมา เจมส์แมดิสัน กาบี้ เห็นออซิเมนโล่งโอ้โหจ่ายช้าไป เจดอนซานโชโอ้โหมีพื้นที่โล่งเลยนะครับจ่ายมาให้แรชฟอร์ดหน้าประตูโอ้โหยิงชนคานแล้วก็เด้งเข้าไป เฮ้ย เราจะแพ้แมนยูแค่ทีมเดียวจริงเหรอไหนดูดิอีคังอินโอ้โหโอ้โห เร็วขอประตูคืนครับอย่างน้อยก็ได้1แต้มพอดีโอ้โหอีคังอิน โอ้ประตูตีเสมอใน แป๊บเดียวเอง ถ้าเล่นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ ก็คงชนะไปแล้วนะครับทีมเราโอ้เราก็มาดีใจเหมือนเขาดีใจกันเมื่อกี้เลยครับลูกประตูตีเสมอของอีคังอินนะครับหลังจากแรดฟอร์ดยิง30วิต่อมา ยังยิงตีเสมอให้เราเลยครับ นี่ใช้ความเร็วนะครับ แล้วก็ยิงด้วยซ้ายเท้าถนัดเข้าไปนะ แก้ตัวจาก ตอนแรกในเกมนี้และนั่นแหละครับก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่สุดระทึกใจอีกเกมหนึ่งให้ทุกคนดูกันนะครับเราเสมอกับแมนยู การเสมอนั้นนะครับทำให้เราโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้นำนะแต่ว่าเราเล่นน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้1เกมนะครับถ้าเราชนะเกมต่อไปเนี่ย เราก็ขึ้นนำเขาเหมือนเดิม แล้วเกมต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรด้วยครับมันคือเกมเจอกับไบรตันที่ ลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับเขาอยู่ที่18มีแค่19แต้มเองเหรอไบรตันจริงเหรอ ทุกคนบอกว่าผมเจอเด็กเทพอีกแล้วอะดูดิคนนี้อายุ15 overall 60แล้วนะครับ potential ได้ถึง94เลยนะครับ เจอไบรตันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ <laughs> สกอร์ก็สูสีอยู่นะ 3-2 โอ้ซอนยิงด้วยนะ เราก็มาเจอที่15อย่างลูตันทาวใครจะไปคิดว่า ลูตันทาว จะอยู่ที่15เราไบรตันอยู่ที่18นะครับผม ฟรีคิกของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ระยะห่าง31เมตร ผมเชื่อว่าแมดิสันยิงลูกนี้ได้ครับ คอยดูแล้วกัน คอยดูแล้วกัน กดพลังไปเต็ม max อู้หูยโอเค ยิงได้แต่ว่า ยิงตรงหรือเปล่าคืออีกเรื่องหนึ่งแต่ลูกนี้ ต้องยิงให้เข้าแล้วแหละ ยิงให้เข้าแล้วแหละคูลูเซฟสกี้เลี้ยงมาเดียวๆโอ้โหติดเซฟได้ไงเซฟไว้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับโอ้โห บอลมาให้ที่คังอินโอ้โหสวยมากแต่ว่ายิงติดเซฟอีกแล้วไอโกนี่มันโหดไปไหนวะเปิดเข้ามาใหม่โดนเคลียร์ออกไป โอ้โหมาแบบนี้ บอลอยู่ที่คนที่ไว้ใจนะครับออซิเมนโอ้ยทำอะไรเนี่ย เลี้ยงไปไหนก็ไม่รู้นะ เอาใหม่ ยังมีโอกาสอยู่แมดิสันโอ้โหโดนแย่ง เราจะมา drop แต้มแบบนี้กับลูตันทาวน์ไม่ได้นะครับทุกคนคูลูเซฟสกี้จ่ายมาโดยโรบอตก้านะครับมีพื้นที่จ่ายจะจ่ายให้โอซิเมนที่มีพื้นที่กว่าแต่ว่าก็ เฮ้ยมันอะไรมันไม่ลงล็อกกันเลยว่ะขนาดเจอแค่ลูตันทาวน์นะเนี่ยมาดูลูตันทาวน์บุกกันบ้างนะครับอยากรู้เหลือเกินว่าเขาจะเก่งแค่ไหนแล้วก็โดนเราแย่ง เราสวนกลับ กาบี้ มีพื้นที่ให้ตัวเองเลี้ยงออกมาสวย เข้ามาข้างในจ่ายตัดกลับไปให้แมดิสันจับบอลไม่ดีโอ้โห ลูกเตะมุมของลูตันนะครับเราโมงเคลียร์ไปได้เขาได้บอลเก็บ แถว2ลองยิงไกลลูกนี้ติดกองหลังของเราน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเราแล้วนะครับนาทีที่89จังหวะนี้ บอลอยู่ที่เจมส์แมดิสันอย่าพลาดอีกล่ะคราวนี้ทิ้งไปให้อีคังอิน จับบอลใช้ได้ครับ มาเข้ามาข้างในให้ออซิเมน มีเพื่อนขอบอลจ่ายไม่ดีโอ้ยเสมอกับลูตันแค่ 0-0 ได้ไงถ้าจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแบบนี้มันเล่นมาเสมอทีมแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยโดยโอกาสนั้นนะครับทำให้เรายังแซงแมนซีไม่ได้แล้วเกมต่อไปเราไปเจอกับเจ้าตัวเจ้าจ่าฝูงเลยทีเดียวเชียวเราไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมว่า มันมีคนที่อยากให้เราแพ้ครับมันมีคนแค้นเราลึกๆอยู่ในใจแมนซีในลีกไปเจอ มาร์เซย์ในยุโรปแล้วก็ลิเวอร์พูลในลีกแล้วก็ไปเจอมาร์เซย์อีกรอบเกมนี้ถือว่าเป็น อีก2เกมเนี่ยถือว่าเป็นการลุ้นแชมป์ลีกของเราได้เลยนะครับโดยเฉพาะเกมนี้กับแมนซิตี้นะ ถ้าเราชนะเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะตามเราไม่ทันเลยนะครับเกมนี้เราต้อง เล่นให้ได้อะ หลังจากที่ไปเสมอกับลูตันทาวน์ผมก็ไม่รู้ว่าทีมเราสปิริตมันจะดีแค่ไหนในการมาเจอกับจ่าฝูงอย่างแมนซีนะครับ แต่ผมก็หวังว่าทุกคนจะเรียนรู้ในเกมลูตันทาวน์ เรามาเจอแมนซี ไม่เหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วเราก็เจอแมนซีเพื่อลุ้นแชมป์เหมือนกันแล้วเราก็แพ้ไปนะครับทำให้เราแพ้ลีกไปนะปีที่แล้ว แต่ปีนี้มันต่างกันไปครับเรามีคนนี้เว้ยออซิเมนมาเริ่มเกมมันดีกว่าพูดมาก แมนซีได้บุกก่อนนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์โดนกาวีเราฉกไปอย่างง่ายดายเราสวนกลับเลยครับโอ้โหดูการจ่ายบอลสวนกลับบอลอยู่ที่อีคังอินอีคังอินมีพื้นที่ว่างๆให้วิ่งเข้าไปครับตรงกลางก็มีพื้นที่ว่างจ่ายเข้าไปเร็วเลย ออซิเมนทำให้อาเกหมุนตัวแล้วก็ยิงขึ้นนำก่อน10นาทีเท่านั้นเลือกลูกบอลสวนออซิเมนนะครับผมจะใครที่ไหนอีกโอ้โห จ่ายดีจับดีนะครับอาเก้หลงทางไปไหนใช่อาเก้ป่าวะ เฮ้ยถ้าไม่ใช่นี่ผมเขินเลยนะ นี่ครับแล้วก็ยิงไป วางบอลแม่นมากครับ ฮาแลนด์ยิงด้วยขวายิงเลยฮาแลนด์ใจร้อนอะไรอะนายเดวิสแทงบอลมาให้กาวี กาวีโดนลุม2โอ้โหแล้วก็แต่ละคนที่มาลุมก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ฮาแลนด์จ่ายบอลไปให้ที่เบร์นาร์โดซิลวาให้ที่แจ็คกี้ลิดลองยิงไกลติดบล็อกโดยวานเดอร์เวนครับบล็อกสวยเฮ้ยทำไมผมเปลี่ยนตัวไป แบบไม่คล่องเลยวะ การเปลี่ยนตัวกันเนี่ย แมนซียังอยู่นะครับเรายังประมาทไม่ได้แมนซีเป็นทีม ที่ชนะเราแชมป์ลีกของเราแย่งแชมป์ลีกเราไปปีที่แล้วนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่านักเตะเขาเป็นไรนะวันนี้ดูเหมือนใจร้อนกันหมดทุกคนเลยเปโดปอโลเห็นออซิเมนวิ่งอยู่ตรงกลาง ออซิเมนคืนให้ปอโลมาให้เจมส์แมดิสันยืนอยู่คนเดียวเซฟไว้ได้ยังไงเอเดอร์ซอนโอ้โห จอห์นสโตนมาเป็นปีกขวาเหรอเนี่ยอะไรวะ ไม่มีใครที่ดีกว่านี้ให้เล่นปีกขวาแล้วเหรอครับ เอาเราเคลียร์ไม่ขาดนะครับ เอายังไงนี่ไง แม็กอาตีเหรอจ๊ะเราก็จบครึ่งแรกไปนะครับเรานำอยู่ 1-0 แล้วแมนซีดูบุกขึ้นมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า <laughs> บุกขึ้นมาแล้วใจร้อนนะครับแบบอยู่ดีๆก็เอาใจยิงอย่างเดียวเลย อีกครั้งอินได้บอลโอ้โหเลี้ยง หนีมาสวยครับแต่บอลแรกโดยออซิเมนได้เปรียบนะครับออซิเมนลองชิปลูกนี้โอ้โหน่าจะยิงอัดเข้าไปเลยนำแค่1ลูกนะเว้ยทำไมมาเล่นอะไรแบบนี้ เออร์ลิงฮาแลนด์นี่ไงเออร์ลิงฮาแลนด์เกมนี้ไม่ได้เกิดครับโดนคุมกำเนิดโดยโรเมโรกับแวนเดอร์เวนแต่ว่าลีคังอินโอ้โหฟิลโฟเดนลองส่องไกลลูกนี้ต้องปัดทิ้งออกไปครับ แมดิสันเห็นออซิเมนวิ่งไปแล้วออซิเมนหยุดวิ่งอีกแล้วอ่ะทำไมออซิเมนชอบหลอกแมดิสันวะ ไม่ใช่ชอบหลอกแมดิสันชอบหลอกเพื่อนร่วมทีมว่าจะวิ่งไปแต่ว่าก็ไม่วิ่งในที่สุดบอลมาอยู่ที่คูลูเซฟสกี้ มีสเปอร์มาเยอะมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายมาอยู่ที่ซอนโอ้ซอน ไม่พิ้วเหมือนเมื่อก่อนเลยอ่ะโอ้ซอนเพิ่งลงมานะครับสงสัย เพิ่งลงมาแล้วมันยังขัดสนิมอยู่นะครับเครื่องยังไม่ติด ช่วงทดเวลานะครับอย่ามาเสียบอลตอนนี้อย่ามาเสียประตูตอนนี้ ออกมาที่กีริตแล้วก็หมดเวลาไปเท่านั้นครับเราชนะแมนซี 1-0 โอ้ my god จากประตูลูกสวนกลับลูกนั้นลูกเดียวเลยนะครับ ทั้งเกมมีแค่นั้น แล้วแมนซีบุกขึ้นมาไม่เคยได้อะไรครับโดนกองหลังเราคุมกำเนิดหมดเลยโอ้โห การชนะครั้งนี้อาจจะทำให้เราเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรก ในประวัติศาสตร์สเปอร์เลยก็ได้นะครับเนี่ย ถ้าใครอยากรู้ว่า ชะตาของสเปอร์จะเป็นอะไรนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปก็ด้วยนะครับเพราะตอนนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะว่าสเปอร์จะเป็นยังไงแล้วดูดิจะเจอกับมาร์เซย์กับลิเวอร์พูลนะครับผม วันนี้ลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย